Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Morning. Good morning Metster ค่ะ Welcome to Met Shining Vibe นะคะ ตามที่คาร่าสัญญาไว้เลยว่าวันนี้ค่ะ Met Interview เป็น Met Interview Special นะคะ เพราะว่าคาร่าไม่ได้อยู่ในสตูคนเดียวนะคะ วันนี้เรามีนะคะแรปเปอร์สาวมากความสามารถน้อง Milli อยู่กับเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดังนั้นแล้วใครฟังอยู่นะคะก็สามารถ tune in เข้ามาใน part ออนไลน์ได้เราไลฟ์อยู่ด้วย Milli เป็นไงสบายดี
ค่ะสสบายดีแต่ว่าป่วย
เอ้ยนิดหน่อยเพราะเพิ่งกลับมาด้วยใช่ไหม
<laughs> นิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
จากอเมริกาไปนานไหม
ป่วยเอ่มประมาณสิบวันค่ะ
ประมาณสิบวันเนาะ jet ลง jet lag ตอนนี้โอเค
ดีแล้วค่ะหายหายหมดแล้วค่ะ
ดีแล้วอ่านะคะ วันนี้เนี่ยที่ Milli มาเป็นครั้งแรกที่สตูด้วยที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็แน่นอนมาโปรโมทเพลง
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ Menace
Menace ค่ะ
อ่า Menace เนี่ยอยากให้เล่านิดหนึ่งว่า
โอเค
ที่มาที่ไปของ Menace เป็นไง
จริงๆ Menace เป็นเพลงเป็นหนึ่งในอัลบั้มใหม่หนึ่งในเพลงอะ เป็นเพลงใหม่ที่เป็นหนึ่งในอัลบั้มใหม่อีกทีหนึ่งของ
หนึ่งใน
Milli เอ๊ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ย
เป็นหนึ่งเพลงในอัลบั้มใหม่เอ
เอ อ
อ
ในอัลบั้มใหม่ของหนูนะคะ ชื่อว่า Heavyweight ค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไป produce ที่อเมริกาด้วยก็คือไปทำที่
อืม
แอล เอ ในช่วงเออเป็น
อ่า
song camp อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ก็โอ้ก็แต่งกันแต่งกันอยู่สามคน แล้วก็โปรดิวเซอร์อีกสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่โปรดิวเซอร์อเมริกา
เป็นเป็นไงบ้างอะกับการทำงานฝั่งฝั่งอเมริกา
เอาจริงๆ สนุกมาก แล้วก็ทุกคนเป็น artist
เออ
สุดๆ แล้วก็ทีนี้เราเราจะทำกันเหมือนเหมือนค่ายลูกเสือนิดนึงค่ะ ซึ่งเราก็จะมีฐานไปสามสี่ฐานในแต่ละวัน
อืม
ซึ่งช่วงนั้นก็ไปเป็นสิบวันเหมือนกัน แล้วก็ทำทุกวันก็สมมติวันนี้เป็นฐานเอ่อฐาน A มีโปรดิวเซอร์จำนวนเท่านี้ที่เขาก็จะจับ
เออ
random กันมาอีกทีหนึ่ง
เออเออเออ
ทาง เอ เอ ก็อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นทางเอ่อเศร้าหน่อย ตรงนี้มา groove หน่อย ตรงนี้เพลงเร็วหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งหนูก็จะต้องปรับ mood ปึงปึงปัง วันนั้นได้หลายเพลงอยู่แต่ว่าเพลงที่จะมาอยู่ในอัลบั้มก็คือเพลง Menace ค่ะ
อ่า
ใช่
อัลบั้ม Heavyweight
อัลบั้มชื่อ Heavyweight ค่ะ
อ่ากำลังจะปล่อย
กำลังจะปล่อยใช่
อ่านะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยฟังแล้วแต่บางทีอ่ะเราอ่ะจะไม่เราจะฟังแล้วเราจะ groove ไปกับแบบเพลงกับเมโลดี้กับอะไรถ้าเราฟังความหมายความหมายของเพลงนี้คือ
ความหมายของเพลงนี้คือเหมือนแบบว่า The boy is a menace he no good for me คือเหมือนเขาเรียกว่าไง เราอะเจ็บปวดกับไอ้ไอ้ผู้ความรักอันครั้งเนี้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
อืม
มามากแล้วจนแบบว่า ฉันรู้แล้วว่า เธอมันไม่ดีพอสำหรับฉัน
เออ
แกมันก็แค่ไอ้คนบ้านเท่านั้นแหละเว้ยเออ
เออ
แกมันไอ้บ้ามันเล่นกับหัวใจอย่างนี้ใช่ค่ะ
เออซึ่งคาร่าเชื่อว่าทุกคนน่ะก็เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้
ใช่
ตัว Milli เคยไหม
ทุกคนก็ เฮ้ยมันก็ต้องเคยอยู่แล้วคุณแม่ก็เป็นเรื่องราวของเราเออ
เอออันไม่ละอันนี้คือผ่านการแต่งโดยแบบ reflect มาจาก
คือหนูว่าแล้วก็แบบก็ reflect มาจากหนูแล้วก็หมายถึงว่า
อ่า
พอเราช่วยกันอ่ะหนูก็จะต้องเป็นคนแบบเล่าเรื่องว่าโอเค อยากได้เรื่องประมาณอย่างนี้แบบว่า
อ่า
topic หนูอาจจะเป็นคนแต่งเพลงจาก topic ก่อน เพราะฉะนั้นมันจะแข็งแรงมากๆ เวลาแบบว่า พอไปร่วมงานกับคนอื่นมันก็อาจจะ easy ขึ้นด้วยความที่เรามีสิ่งที่เราอยากได้อยู่แล้ว เราต้องการอะไรเราก็เล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราไปห้องอื่นเสร็จแล้วกลับมาแต่งแต่งวนๆอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว Milli ไปเจอแบบไปอเมริกาเนี่ยเราไปเจออะไรในอเมริกาที่เรารู้สึกว่าเราอยากหยิบจับมาใส่ในเพลงของเราที่ไทยเราบ้าง
อืมอันหนูชอบชอบเมโลดี้ที่ที่ที่เขาทำนะคะ แล้วก็เขาจะมีความแบบ
อืม
มันไร้ขีดจำกัดว่าอ๋อสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่หนูชอบโปรดิวเซอร์ที่นู่นมาก ๆ หรือแม้กระทั่งเอ่อ sound engineer ที่เขาแบบมาอัดเพลงหนูเฉยๆทุกคนจะมี opinion เป็นของตัวเอง ทุกคนจะแสดงความคิดเห็นว่า
อ่า
เอ้ย ตรงเนี้ยอย่างนี้ไหมเดี๋ยวอะอย่างอย่างมันจะมีบางเพลงรวมถึงอาจจะเพลงนี้ด้วยคือ วิธีการออกเสียงค่ะ สำเนียงที่ไม่ใช่สำเนียงการพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แต่มันเป็นสำเนียงการร้อง ที่จะมีความเชื่อมกันแบบเนี่ย
คือ มันคือยังไงอ่ะ
มันคือแบบเออเราจะมาลอง that boy's a menace มันไม่เป็น that boy's a menace แต่เป็น that boy's a menace อะไรเงี้ย
อ่า
he no good for me มันมันจะมีความแบบ
อ่า
มันต้องทำท่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพลงเพลงแรปต่างๆ
เออเออ
ที่จะอยู่ในอัลบั้มใหม่ก็จะมีความแบบยากในการอัด ซึ่งซึ่งต้องแบบมีคนมาคุมอัด เพราะว่าต้องการสำเนียงที่ไม่ได้เป็นสำเนียงในการ speak English แต่เป็นสำเนียงการแรป
ร้องการแรป
สำเนียงการร้องใช่ แบบแบบใหม่ๆ
เออ
ที่หนูรู้สึกว่า เออว่ะไม่เคยแบบไม่เคยมาโฟกัสเรื่องนี้
Milli เคยทำไหม เคยทำไหมแบบนี้
คือของหนูอะหนูก็จะมีทางหรือว่าสไตล์ที่เราถนัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เรามีการเล่นเสียงนู่นนี่นั่นอย่างแล้วจากการที่เราเสพหรืออะไรมา แต่อันเนี้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันคือการเชื่อมคำเหมือนเวลาพูดภาษาอังกฤษเราจะไม่ได้พูดเป็นแบบว่าเอ่อ
อืม
this is a book แต่เป็น this a book this a book อย่างเงี้ยไอ้มันก็จะมีความเชื่อมกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เออใช่เออเออ อาเออมันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะพูดถึงเนาะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราก็เราก็คือไม่ใช่น้ำที่เต็มแก้วอะเราก็พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วนำมา
ใช่อันเนี้ยน่าสนใจมาก ใช่ใช่ ใช่
adapt กับเรา
ใช่ค่ะ
ให้เป็นสไตล์ของเราเนาะอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
Heavyweight เนี่ยมีทั้งหมดกี่ track นะคะที่จะปล่อยออกมา
สิบสาม track
โอ้
ใช่ค่ะ
เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะสิบสาม track
ก็จะจะเราจะได้ฟังทั้งหมดเมื่อไหร่
เราจะได้ฟัง เอิมคือตอนเนี้ยทุกคนจะได้เห็นอะไรบางอย่างทั้งหมดอะจากอัลบั้มหนูวันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้ เดือนนี้แล้วหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย มันเร็วมากเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยเร็วมากอีกสองอาทิตย์อะ
เฮ้ย อีกสองอาทิตย์ค่ะก็คือเอางี้คุณจะเห็นหน้าตาอัลบั้มหนูว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงก็คือในอีกสองอาทิตย์นะคะ
เออใกล้แล้ว อ่า อ่า
รอชมได้เลย
รอชมพี่เห็นเมื่อวาน Milli โพสต์ใน Milli โพสต์ใน story เป็นเอ่อเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน time travel ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า
อ๋อใช่กับเพลงเพลงเดิม <laughs> Super Bass
เออใช่ใช่คืออยากรู้ว่าถ้า Milli อะวันนั้นอะไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจไปประกวดอะ Milli ทุกวันนี้จะทำอะไรอยู่
เอาจริงปะเอาจริงวันนั้นอะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยเอาแบบว่าเพราะว่าหนูอะก่อนหน้าที่หนูประกวด The Rapper หนูประกวดมาตลอดชีวิต
เออ
ก็เลยแบบว่าอ่ะสมมติว่าถ้า The Rapper ไม่รับเราเข้ามาอีกแล้วกันเอาวันนั้นอะเราไม่ติด
อ่ะวันนั้นอะอ่ะ
The Rapper ละ
อ่ะ
ก็คงน่าจะเรียนจิตวิทยาค่ะแต่ว่าในทุกวันนี้อาจจะมาเป็น
เหรอ
TikToker อะไรเราอาจจะด้านหรือว่าอาจจะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าลูกน้องพี่ๆเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะชอบอะไรประมาณนี้อยู่ดีหนูว่าใช่หรือว่าอาจจะเป็นดีเจเพราะดีเจเป็นส่วนที่เออมีเขาเรียกว่าไง
อ่า <laughs> เราก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นหนึ่งในความฝันที่อยากเป็น
จริงเหรอ
อาจจะเจอกันที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ได้นะคะกับดีเจมินนี่
เฮ้ยลองจัดดูไหม เอามาลองทักทายเมสเตอร์ในแบบเวอร์ชันดีเจมาเอามา
โอ้ยได้ได้อ่าชื่อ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 เล่นจริงๆ หนูชื่อมินนี่อาจจะเป็นแบบดีเจมินนี่แทนอ่าได้
อ่า
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ และนี่คือ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด กับดีเจมินนี่วันนี้ฟังเพลงสบายๆกับ Menace ค่ะ
อ้ายได้นะ
แต่อาจจะพูดไวไปหน่อยนะคะดีเจคนนี้
ได้นะ บัสสไตล์แรปไง <laughs> เออเนาะแล้วถ้าสมมติแบบว่าเออ
<laughs> ติดพูดไว
ถ้าเราดูไอ้วันที่เราประกวดแรปเปอร์วันนั้นอะ
ค่ะ
เราเราย้อนกลับไปอะ เราคิดว่าเราเติบโต แบบมากขนาดไหนอะเพราะพี่ว่าแบบ Milli ถือว่าโตแบบเร็วมากเลยนะใน span สองพันสิบห้า
อืม
ถึงปีเอ้ยสองพันสิบเก้า มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า
เพราะสรุปจริงๆหนูทำมาห้าปีเอง
เออพี่ถึงบอกไงว่ารู้สึกว่าโตเร็วมาก
ใช่ทุกอย่างมันดูแบบว่า
เร็วมาก
เฮ้ยทำไมรู้สึกมันมันเหนื่อยจังวะกว่าจะผ่านไปแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูเอาจริงๆนะจากที่ดูคลิปนะนะคะ
อืม
ดีใจมากเพราะว่าการแต่งหน้าดีขึ้น การแต่งตัวดีขึ้นเฮ้ยพัฒนาว่ะเพื่อน
<laughs> เออ
ถ้ามีคนบอกว่าสวยเหมือนเดิมโกรธนะคะ
อ่าเราพัฒนานะคะว่าไม่ได้นะคะ
อ่าบอกว่าสวยขึ้น เราพัฒนานะคะ <laughs> แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของโอ้แต่หนูว่าหนูหนูก็เขาเรียกว่าไงอะ เรียนรู้หลายอย่างมากๆค่ะในเวลาห้าปีมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น
อืม
มากๆจนบางทีหนูจำไม่ได้แล้วหนูต้องไป search Google เอาว่ามันเคย
ว่าเราทำอะไรไปบ้าง
ว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
feel แบบเบนนี่บลังโกจำไม่ได้ว่า produce เพลงอะไรไปบ้างเออ
ลืมไปแล้วอ่ะมันเยอะมาก
ซึ่งแบบเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากมีโคเชล่ามี Head in the Clouds มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
จริงๆมันมันคือแบบมันคือ top ของแบบทุกสิ่งที่แบบศิลปินใฝ่ฝันแล้วอะ Milli อะไรคือก้าวต่อไปที่
อืม
you คิดว่าแบบเนี่ยแหละ I'm gonna hit this goal
ก้าวต่อไปเอาจริงหนูอยากมีทัวร์เป็นของตัวเองเพราะหนูไม่เคยจัดโซโล่คอนเสิร์ตของตัวเองเลยที่ทุกคนเห็นคอนเสิร์ตตัวเองก็จะเป็น
อ๋อเหรอ
festival ทั้งนั้นเพิ่งมามีครั้งแรกที่เป็นแบบขายบัตรเพื่อแบบเพื่อ
เออเนาะเออ
you เข้ามาดู Milli จริงๆคือที่ญี่ปุ่นค่ะที่เพิ่งเพิ่งจัดไปอะไรเงี้ยค่ะที่เอ่อชิบูย่าอันนั้นก็เป็นแบบ
อืม อ่า
live house ประมาณแบบสามร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยสองร้อยสามร้อยคนแล้วเขาก็แบบก็มากันตรงเนี้ยน่ารักมากซึ่งหนูอยากมีอะไรแบบนั้นอ่ะเยอะๆมากๆแล้วก็อยากมีแบบ ทุกประเทศที่เราจะไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะเดี๋ยว Milli จะขึ้นกับเจพาร์คด้วย
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็คุณฟ้านะคะ Welcome back to Thailand ค่ะ Welcome back คุณฟ้านะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ perform เอ่มเพลงที่ featuring กันด้วยเออเป็นหนุ่มหนู remix แหละไม่ใช่ featuring ด้วยใช่
เออเออ
Magnasty ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะจริงๆ Milli นี่ทำอะไรมาหลายอย่างมากเลยอะทั้งร้องทั้งแรปถ้าจริงๆเราชอบอะไรมากกว่าร้องหรือแรป
ค่ะ จริงๆหนูอะโตมากับร้อง
เออ
เพิ่งเพิ่งมารู้สึกว่าแรปได้เพราะว่าเนี่ยแหละมี The Rapper แล้วก็พอติดรายการรู้สึกหนูพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยหรือกูเกิดมาเพื่อแรปวะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่เคยติดรายการอะไรเลยยกเว้น
เออเออ
The Rapper นะคะก็เอมแต่พอมาถึงตอนเนี้ยแอบชอบ แอบชอบแรปมากกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันเราก็จะอยู่ในในมวลฮิปฮอปแล้วรู้สึกว่า
อ่า
น่าจะเป็นอะไรที่เราถนัดแล้วค่ะใช่
อืม ซึ่งเดี๋ยวนี้ศิลปินอะเขาแบบว่าศิลปินแรปอะหลายคนมากทั้งผู้หญิงผู้ชายอะเหมือนมีการเปลี่ยนแนวไปแบบแนวคันทรีแนวอะไรบ้างเราจะเห็นเราจะได้เห็น
อ๋อ
Milli ในบทบาทนั้นไหมแบบไปแบบในแนวอื่นแนวอะไรเงี้ย
งงอะเดี๋ยวเตรียมงงกันเลยดีกว่าค่ะเออแต่ว่าคือยี่สิบหกเนี้ยยังยังเหมือนเดิมยังเป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆโตขึ้นหนูจะพูดตลอดว่า
เออ เป็น อืม
พอหนูเป็นคนแต่งเพลงเองทำทำเองใช่ไหมคะทุกอย่างมันออกมาจากตัวหนูเพราะฉะนั้นถ้าหนูโตขึ้นเพลงมันก็จะโตตามตัวหนูไปแน่นอนเดี๋ยวก็จะมีอะไรให้ได้เห็น
อือหือ อ่า
อีกเยอะค่ะ
ยี่สิบหก นี้ได้ฟังแน่อัลบั้ม Heavyweight นะคะ ถ้ามีหนึ่งเพลงในอัลบั้ม Heavyweight ที่ Milli อยากจะแบบบอกว่าเพลงเนี้ยคือตัวตนของ Milli คือเพลงอะไร
ว้าว ยากจัง
โอ้โหยากไปเหรอยากไปเหรอ
อ่ะแต่ถ้าถ้าหนูรู้สึกว่าหนูควรจะพูดเพลงที่มันยังไม่ปล่อยสิทุกคนจะได้ไปฟัง
เออ
<laughs> หนูรู้สึกว่าเป็นอีกแง่มุมมุมหนึ่งแล้วกันที่ที่อยากให้ทุกคนไปเห็นคือสอง track สุดท้าย
ค่ะ
ของอัลบั้มค่ะเป็นแบบว่าช้าหน่อยเออเป็นเพลงช้าหน่อย
อืม ยี่สิบหก นี้สอง
ค่ะ
track สุดท้ายเป็นเพลงช้าหน่อยทุกคนต้องไปหาฟังไปซื้อด้วยไปอุดหนุนน้องด้วย
ค่ะ pre-save กันได้นะคะ pre-save กันได้เลยนะคะยี่สิบหกนี้รอ pre-save กันเลยนะคะ
เออ อ่าดังนั้นแล้วนะคะวันนี้เราพูดถึงเอ่อ Menace มาแล้วเนี่ยหลายคนฟังหลายคนดูเอ่อเป็นคลิปต่างๆที่แบบ Milli ได้โพสต์แล้วขอได้ยินแบบไลฟ์ได้ไหม
ได้ค่ะ But you tell me that you wanna, wanna mess around a little longer, longer. But I'm stronger than that. Need to relax. I check the fact, but the fact is, the boy's a menace. He no good for me. I know ya. There's no, no, no good. I learned my lesson. He no good for me. Sorry, baby, you're no good. ขณะนี้ค่ะมีเสมหะในคอ
เฮ้ยนี่ขนาดมีเสมหะแล้วก็รู้สึกอายๆนิดนึงอ่ะนี่คือศิลปินที่แท้ทรูเลยนะคะดังนั้นแล้วเอ่อสิบสาม
<laughs>
track ได้ฟังแน่นอนอัลบั้ม Heavyweight นะคะอีกสองอาทิตย์เนาะ mark ไว้เลยนะคะ pre-save ไว้ได้เลยยี่สิบหกที่จะถึงนี้
ค่ะ
อืมนะคะแล้วในอนาคตหลังจากปล่อยอัลบั้ม What's next for Milli
เออโห หนูอยากทำหลายอย่างมากเลยค่ะแบบว่า
เออ
มวยนี่ก็ยังอยากกลับไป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 แข่งอยู่นะคะก็แล้วก็จริงๆมีแผนอยากเรียนกลอง
อ่า โอ
อยากเรียนกลองอยาก้เรียนดีเจอยากเรียน pole dance
โอ้หลายอย่างนะหลายเอาเวลาไหนมาก่อนไม่เรียว
อยากเรียน จริงใช่หนูว่าชอบหาทำอะไรไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะยังไงก็รอติดตามได้เลยเพราะว่าจริงๆแฟนคลับหนูตอนนี้น่าจะชินชากันไปแล้วทุกคนเป็นแบบว่าอาจะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวรอสนับสนุนนะลูกนะเออ
เออเออ อืม เออรอสนับสนุนรอ support
ใช่ป่ะอาเจ๊มาอะไรใหม่อีกแล้วเนี่ยเจ๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเฮ้ยก่อนไปพี่เพิ่งเห็นว่าไปเจอ Uncle Roger มาเป็นไงบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ ตลกมากตลกว่าคือเขาก็เคยมาที่ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งหนูอะไปแล้วก็เหมือนแบบว่าเรื่อยรู้จักกันจากจากวันนั้น
เออ เออ
เพราะว่าหนูหนูก็แบบเป็นแฟนคลับแล้วก็แท็กเขาแล้วเขาบอกอ๋อรู้จัก
อ๋อ
you เหมือนกันเลิศอ่ะรู้จัก you เหมือนกันรู้สึกเหมือนคนดังเลย
เออเลิศ เออ เลิศ
แล้วก็เลยแบบว่าพอไปพอไปอเมริการอบนี้ก็เลยแบบเออเออมาแบบ
เออ
hang out แบบทำคอนเทนต์ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลอง เออเออแล้วก็เลยออกมาเป็นคอนเทนต์ที่เราเห็นใช่ไหม
ใช่แล้ววันวันเหมือนแบบถัดไปสามสี่วันอะหนูอะไปวิ่งสวนสาธารณะตอนเช้า
เออ
แล้วก็เจอเขามาถ่ายคอนเทนต์ของเขาเองเลยบอกว่าอ้าวนายเจล
อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
hi you I มาวิ่ง
อ้าว อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะเขาแบบพบเจอกันได้เลย
เออมันโลกมันจะกลมมันก็กลมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ว you ไปคาราโอเกะด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันอันนั้นคือแบบโอเคพี่อยากรู้ว่าอันนั้นคือแบบแบบ real real เลยปะ
อืมมันก็คอนเทนต์ไงคุณแม่
อ๋อมันคอนเทนต์ใช่ไหม
คอนเทนต์
อ๋อแต่แบบ acting เลิศอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าล่ะนั่นไม่ได้หลายคน
แล้วก็ยังรับงานการแสดงได้นะคะถ้าเกิดว่าเนี่ยอันนี้อยากทำจริงๆนะคะ
อ่ะเห็นไหมล่ะได้ได้หมด
งานการแสดง
เอาจริงๆนะ Milli ทำมาเกือบแบบเกือบทุกอย่างแล้วมีอะไรที่ทำไม่ได้บ้าง
อาจจะเป็นคนเรียบร้อยอาจจะยาก
<laughs> โอเค
อาจจะยากเลยอันเนี้ยค่ะ
เออไม่ใช่แนว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ทางแต่พยายามอยู่ค่ะ ได้จะได้ประมาณหนึ่งแต่ก็เท่านี้
อ่า อ่านะคะอ่ะติดตาม Milli กันได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเมาส์มอยมา
ค่ะ
เอ่อฝากผลงานแล้วก็ฝากอัลบั้มนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ Milli อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆค่ะ
ก็เอ่อฝากติดตามหลาย ๆ อย่างต่อจากนี้ด้วยนะคะ แต่เอาอย่างแรกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปอย่างอื่นเลยก็คืออัลบั้ม Heavyweight นะคะ ก็ ยี่สิบหก นี้เจอกันค่ะ เดี๋ยวดูดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณคะ
เดี๋ยวเราไป่ฟังกันนะคะครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกนะเมื่อวานก็เปิดไปแล้วนะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
Menace จาก Milli ค่ะ
Met Interview.